คือจุดเริ่มต้นของความอลเวงทั้งหมด หลังจากที่บังจัดการใช้รถแบ็คโฮเปิดรังงูเหลือมยักษ์จนกระจุยคราวก่อน รังมันเหมือนกำลังสะเทือนโลกทั้งใบ เพราะทันทีที่ดินถล่มเปิดรังเสร็จ งูเหลือมนับไม่ถ้วนก็แตกฮือวิ่งกระเจิงออกมาทุกทิศทุกทาง บางตัวเลื้อยสวน บางตัวเลื้อยอ้อม บางตัวเลื้อยเข้าหาคนดูแบบตรงๆ เหมือนจะถามว่ามาดูอะไรแถวนี้ครับพี่ ชาวบ้านที่มายืนดูงานนี้ถึงกับแตกฮือเสียงดัง บางคนวิ่งเร็วกว่าโบ๊ะบางคนวิ่งล้มสามรอบก่อนลุก บางคนลื่นตกขอนไม้ทำท่าเหมือนการ์ตูนช่องดิสนีย์ แต่พี่บังน่ะเหรอ ยืนกอดอกเฉยๆ เหมือนกำลังมองหนูแฮมสเตอร์หลุดกรงสำหรับเขางูพวกนี้คือของเล่นประจำบ้านเท่านั้น แต่เรื่องเพิ่งเริ่ม พี่บังขุดเสร็จรังแรก ดันมีรังที่สองอยู่ข้างๆ พี่บังเพิ่งปัดมือเตรียมจะกลับ หันไปอีกด้านเท่านั้นแหละ โอ้ยยังมาอีก ดันเจอรังงูเหลือมยักษ์อีกอันหนึงแบบโคตรใหญ่ แถมมีอุโมงค์ลึกเชื่อมกันเหมือนคอนโดงู 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ชาวบ้านร้องพี่บังพอเถอะ แต่พี่บังตอบเบาๆ พอได้ไง ยังไม่หมดนี่น้อง เขาเลยเริ่มขุดต่อทันที ไม่นานก็เห็นลำตัวงูเหลือมโผล่มาแบบใหญ่เบ้อเริ่ม ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ใหญ่กว่าแบ็คโฮอีก ใหญ่จนคนขุดยังถามว่า พี่นี่มันงูหรือท่อน้ำประปาเนี่ย งานหนักแล้วพี่บัง งูตัวนี้ใหญ่จนแขนพี่บังแทบหาย พี่บังพยายามคว้าตัวมันเพื่อดึงออกมา แต่ไอ้งูตัวนี้มันตัวฟิตแรงดีเหมือนเพิ่งกินเวย์โปรตีนมา มันตวัดลำตัวง้างรัดแขนพี่บังแบบเต็มแรง ขนาดพี่บังยังพูดว่า โอเค ตัวนี้ไม่ใช่เล่นแล้วเว้ย เพื่อความปลอดภัย พี่บังต้องถอยหนึ่งก้าวตั้งสติ สูดลมหายใจหนึ่งที แล้วจับจังหวะงูอย่างพระเอกหนังบู๊ พี่บังเปลี่ยนยุทธวิธี จับหัวก่อน เพราะงูใหญ่แบบนี้สู้แรงรัดไม่ได้แน่นอน พี่บังเลยเล็งหัวมันให้แม่นๆ พอเห็นจังหวะที่งูเงยหัว พี่บังก็พุ่งเข้าไปแบบฟาดฟันนารูโตะ ฟึบ คว้าหัวมันได้แบบจังๆ ตอนนั้นทุกคนร้องเฮเหมือนทีมชาติไทยยิงเข้าในนาทีสุดท้าย แล้วพี่บังกับทีมอีกหลายคนก็ช่วยกัน ยกงูขึ้นจากรัง ยาวเบ้อเริ่ม
หนักจนที่สุดเลยทีเดียวครับได้เท่า
สุดท้ายพวกเขาก็ลากไปวางเป็นลานกว้างได้สำเร็จ งูเหลือมยักษ์ยาวเป็นสิบสิบฟุต นอนนิ่งแบบคนหมดแรงเล่นมาราธอน จบภารกิจ หมู่บ้านปลอดงูแล้ว อย่างน้อยก็วันนี้ หลังรื้อรังงูไปสองชุดใหญ่ ยกงูเหลือมยักษ์ขึ้นมาหลายตัว ชาวบ้านถึงกับบอกว่า วันนี้ขอไหว้พี่บังหนึ่งทีเถอะ และแน่นอน ภารกิจล้างคอนโดงูเหลือมก็จบลงอย่างสวยงาม พี่บังสะบัดฝุ่นที่เสื้อแล้วพูดว่า โอเค หมดแล้วครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า